สวัสดีครับวันนี้จะไปเที่ยวตกหมึกที่เกาะกันครับผม นู่นครับเดี๋ยวไปขึ้นเรือตรงนู้นครับหลังคาสีน้ำเงินนะ เห็นไหมครับนะหลังคาสีน้ำเงินเลย นี่ครับนู่นเรือจอดอยู่หลังคาสีน้ำเงินครับ เที่ยวเกาะด้วยกันครับผม
คนจ้า
อืม ลูกน้องไปใส่ ไปประโยชน์เชือกใครแต่ <laughs> สวัสดีครับวันนี้อะไรเราก็กินมาตก ตกปลาหมึกครับ โอเคครับเดี๋ยวให้ดูหมายครับนี่ครับ แทนแทน นี่เลยครับหมาย นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินเลาะไปนี่ครับ นี่ครับหมาย โอเคครับเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนเสี้ยนแล้ว โอเคครับเดี๋ยวพาเข้าป่าครับ นี่นี่ครับติดติดถนนครับ ถ้ำพัง เดี๋ยวพาเข้าป่าครับงานนี้ ทีเด็ดครับทีเด็ด โอ้รกมากเลย ไม่ค่อยมีใครเดินเข้าเนี่ย พาเข้าหมายครับโอ้อาจจะรกนิดนึง เป็นไงครับเป็นไง ร่มรื่นมาก นะครับมันมีมันมีหมายหลับอยู่ตรงนี้ หลบลมครับหลบลม นี่ครับเราจะเดินไปรูรูเล็กๆตรงนี้ เข้าใจหาทำเนาะ นะครับ ได้ยินเสียงคลื่นแล้วครับจะถึงแล้ว เดี๋ยวมันจะมีทางแบบชันๆให้เราไต่ลงไป นี่ครับ ระวังกันด้วยนะครับเข้ามา ตรงนี้ค่อนข้างชันนิดนึง นี่ครับลงไปไม่เลย ชันไม่เอ่ยเนี่ย ฮึบ ค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆมันมีที่ไต่อยู่ นี่ครับหมายอยู่ข้างล่าง เอ๊ะ โอเคครับ นี่ไง เราปีนลงมาจากตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย นี่ครับสูงๆเนี่ยที่ที่ปีนลงมาเมื่อกี้เนี่ย ไปลุยถึงหมายแล้วครับ ถึงหมายแล้วหลบลมหน่อยครับวันนี้วันนี้ลมมันมันแรงนิดนึง สวัสดีอีกรอบครับ อันนี้แต่งตัวเสร็จแล้วครับนี่ครับชุดแต่งตัว นี่ครับหมายอยู่ข้างหลังเลยครับไปครับ ลุย นี่ครับจะมีตัวไหมเนี่ย สรุปคือมันไม่จับครับ <laughs> สงสัยต้องย้ายหมายแล้วครับผม เดี๋ยวต้องย้ายหมายก่อนแล้ว เปิดอาลาสิครับ อยู่แล้วครับ หนึ่งแต้มครับสวยๆครับ โอเค วางไว้ก่อน ได้มาหนึ่งแต้มครับเดี๋ยวย้ายหมายไปข้างหลังครับ ข้างหลังเลยครับผม ได้มาตัวเดียวหุ้ย สวัสดีครับก่อน ไหน <laughs> ดูหน้าหน่อยดิ <laughs> ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย <laughs> หิวไหม หิวเปล่า หิวเหรอ <laughs> หิวไหมอ๋อหิวโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้เนี่ยเนี่ยเนี่ยจัดให้ จัดให้แล้ว หิวก็ไม่บอกเอ้าคนตัวเดียวเลยเนี่ย อืมแซ่บอีหลีเด้อ โอ้ ตัวเดียวเลยกินตัวเดียวเลยเนี่ย แซ่บบ่ โอเคครับเดี๋ยวไปตกหมึกต่อแล้ว สะพานแหลมงู